โอ้ วันนี้แกงหยวกกล้วยใส่ไก่ ล่ะ หยวกหยวก ข้าวโจโลอย่าหยวกนี่เลย ล่อ ไปปิดฝาไว้สักกำก่อน เรียบร้อยใส่วุ้นเส้น เออ นี่ก็เป็นผักกอมกอแล้วแต่คนชอบคนมัก เพราะว่ามันเป็นของกินล้ำอยู่ที่คนมัก มักจะได้ก็ใส่ลงไป แกงหยวกใส่วุ้นเส้นโอ้ เอาได้ได้บุมีน้ำสดอันนี้ ใส่วุ้นเส้นไปก็จะอืดอันนี้ เพิ่มเติม ขาดไม่ได้ต้องใส่ข้าวคั่ว เออใส่ข้าวคั่วไปเห็นน้อย หอมหอม แกงหยวก โอ้ย ตามด้วยผักป้อมผักหอมเฮีย เออ เหมาะกับนี่นะ มักจะได้ก็ใส่เข้าไป เพราะว่ามันเป็นของกินล้ำอยู่ที่คนมัก เรียบร้อย แกงหยวก